สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบยุทธศาสตร์ แผนและงบประมาณของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือมจธ กันนะครับ ระบบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไปสู่เป้าหมายที่ยั่งยืน โดยเริ่มต้นจากภาพรวมใหญ่ ในส่วนของงบประมาณและรายได้ มหาวิทยาลัยมีแหล่งเงินทุนหลากหลาย ทั้งจากภาครัฐ เอกชน และองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรหรือ NGO ซึ่งประกอบด้วยรายได้จากรัฐ รายได้จากค่าเล่าเรียน งานวิจัยและบริการวิชาการ รวมถึงรายได้อื่น ๆ ครับ งบประมาณเหล่านี้จะถูกนำไปจัดสรรให้กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นงบบุคลากร งบดำเนินงาน งบลงทุน และงบโครงการพัฒนา และเพื่อให้แผนงานทั้งหมดขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ มจธ ได้กำหนดกระบวนการจัดทำแผนและงบประมาณออกเป็น 10 ขั้นตอนหลัก ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่การจัดทำแผนในระยะยาว และแผนกลยุทธ์ในแต่ละ 5 ปี ในขั้นตอนแรก มหาวิทยาลัยจะมีการทบทวนและกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ กลยุทธ์ และวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์อย่างชัดเจน พร้อมกำหนดตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย จากนั้นในขั้นตอนที่ 2 เป้าหมายเหล่านี้จะถูกสื่อสารและถ่ายทอดไปยังหน่วยงานต่างๆ เพื่อจัดทำเป็นข้อตกลงคำรับรองการปฏิบัติงานหรือ PA ครับ นี่คือภาพรวมของระบบยุทธศาสตร์ แผนและงบประมาณของมจธ ที่เป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนพันธกิจของมหาวิทยาลัย เพื่อตอบสนองความต้องการของภาคการผลิตและบริการในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไปครับ ขอบคุณครับ ใช่ครับ วิดีโอนี้ที่ท่านกำลังดูอยู่นะสร้างด้วย AI หลายตัว เริ่มจากร่าง Storyboard ด้วย ChatGPT สำหรับเสียงบรรยายสร้างด้วย AI Text to Speech อย่าง Eleven Labs จากนั้นสร้างตัว Animation Character จากเสียงด้วย AI Adobe Express เพิ่มประสิทธิภาพข้อมูลนำเสนอจาก PowerPoint หรือ Canvas เรียบเรียงเป็นวิดีโอ